เก๋มากตรงที่ว่าเรามาถึงนั้นฝนตก
เนี่ยจะบอกนิดนึงว่าห้องเนี้ยเขาเรียกห้อง Premier Double
ที่นี่คือห้องแพงมาก
ใช่
ห้องนี้ก็ห้องเล็กๆนะ
ใช่
หมื่นเฟร
มันมันนุ่มมันนุ่มมากเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณสิงคโปร์ที่ต้อนรับเราด้วยความชุ่มฉ่ำนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อยู่กันกับแองจี้และ
อีจริงค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรม
Swissotel The Stamford ค่ะ
ใช่ที่สิงคโปร์นะคะ
ใช่
นี่ อันนี้จริงๆก็คืออีกวันหนึ่งแล้วเรากำลังจะออกโรงแรมแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งนึกได้ว่าอ่ะลืมเปิดคลิปนะคะ
ค่ะ เปิดคลิป <chuckles>
เพราะว่าเมื่อวานมาฝนตกหนักมาก
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยลงมาเปิดกันก่อนจะออกนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกโรงแรมหนึ่งด้วย ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
จ้ะ
โรงแรมนี้ก็บอกเลยว่าเป็นโรงแรมที่แบบสะดวกสบายสะดวกสบายสะดวกสบายมากๆนะคะพูดวนไปสิบครั้งนะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าลงจากรถไฟฟ้าแล้วก็เดินขึ้นมาทะลุห้างเจอเลยนะคะ
ห้าง Raffles City นะ
ห้าง Raffles City เป็นซึ่งเป็นห้างที่แบบขายของแพงนะคะ ของที่นี่เนาะ แล้วก็ค่าโรงแรมก็แพงเหมือนกัน แต่ว่าถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มราคาไหมก็ลองไปดูแล้วกันนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันวันนี้ก็เป็นคลิปแรกของใช้คำว่าเป็นเอ่อเป็นสิงคโปร์เป็นเซตสิงคโปร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวคงจะมีอีกหลายคลิปหลายตอนกันก็ว่าไปอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ ไปดูได้เลยค่ะ มาค่ะ มาที่ห้องกัน วันนี้มีสองสาวมากับเรานะคะ ฮัลโหล
ฮัลโหล มาเลยจ้ะ มาเลยมาเลย
มาแล้วเมื่อกี้แวบไปข้างล่างดูข้างล่างมาเป็นยังไงด้านบน มาเสริมตรงเสริมเตียงเรียบร้อยวันนี้มีคุณแม่นะคะ
ใช่เรียบร้อย เอ๋
และคุณเจนอีเจนเหมือนเดิมนะคะ ก็มาด้วยกันเลยละกัน เพราะว่าวันนี้ห้องมันเล็กนิดนึง
ค่ะ
เราไม่สามารถเอาตัวไปอยู่ที่อื่นได้นะคะ ก็ไปด้วยกันนะคะ มา
อันนี้เข้ามาปุ๊บเจอนี่ก่อนค่ะ ห้องน้ำ
อ่ะเจอห้องน้ำก่อน
อ่ะห้องน้ำ ห้องน้ำที่เนี่ยก็คือไม่ใหญ่มากนะคะ
อืม
แต่ว่าครบครบครันใช่
ก็จะเล็กๆกันนะ Raffles ใช่ไหมเอ้ยโรงแรมโรงแรม Stamford
คือ อ่าโรงแรมเนี้ยชื่อโรงแรม Swissotel Stamford
Swissotel Stamford อ่ะ
เออนะคะ ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นอ่าง แต่อ่างที่เนี่ยมันจะเป็นอ่างเล็กๆไหม
อืมอ่างเล็กมากนะคะ
อ่างเล็กๆนิดนึงนะคะ ใช่ แล้วหันมาทางนี้นะคะ ทางเนี้ยก็จะเป็นพวก amenity kit ต่างๆ ก็คือครบครันตาม standard ห้าดาว
อ่า
อ่านะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย
ทิชชู
โอเค ใช่ ตรงนี้มีหมดเลย ตรงนี้นะคะ ที่เนี่ยครีมอาบน้ำก็ใช้ยี่ห้อ Purowell
อ่า เป็น hand soap กับ body lotion นะ แล้วก็ครีมอาบน้ำน่าจะอยู่ข้างในที่อาบน้ำนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ โอเค
แล้วก็ที่นี่น้ำนะคะ จะมีน้ำที่เป็นตัวนี้เลย เป็นเขาบอกว่าเป็น filter drinking water นะคะ
คือน้ำมันกินได้หมดเลยที่เนี้ย
ก็คือมีหัวนี้เอาไว้กินและหัวนั้นเอาไว้ล้างมือล้างไม้ใดๆนะคะ เลิศมากเนาะ แล้วก็ยังหาสบู่ไม่เจอเลย เมื่อกี้สรุปแล้วไม่มีสบู่
ไม่มีสบู่เขามีแต่ตัวนี้ให้เราล้างมือ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตแบบให้ดูเลยว่ามันหอมไหมอะอยากรู้อะ
อ๋อ
หุย
หอมไหม
กลิ่นเหมือนแบบน้ำยาเลยอะ
น้ำยาอะไร
เหมือนมิ้นมิ้น
อ่า
เออมิ้นมิ้นนะคะ ก็คือก็คือหอมอยู่นะ หอมอยู่หอมอยู่แล้วก็ใช้ได้อยู่โอเค
เปิดน้ำด้วย
ก็ต้องขออนุญาตล้างมือนิดนึงเพื่อความสะอาดนะคะไหนๆมาแล้ว
เออ
นะคะ ก็ เราก็จะไปดูห้องพักกัน ว่าเป็นยังไง
ไปดูห้องกันต่อ
แต่ชอบมากเลยน้ำแรงอีจริงชอบน้ำแบบนี้
ที่นี่คือห้องแพงมาก
ใช่
ห้องนี้ก็ห้องเล็กๆนะ
ใช่
หมื่นเฟร
หมื่นกว่าหมื่นกว่า
ใช่ไหม
เพราะว่า location เขาดีนะที่เนี้ย
ก็คืออยู่ติดอยู่ในห้างเลย อยู่ใน Raffles City นะ
Raffles City นะคะ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยก็จะมีมินิบาร์ คือน้ำเนี่ยจะบอกว่าเต็มพิกัดเอาไปเลยค่ะ
เออ
แปด ขวด
อ่าใช่มหาศาลกินให้อ้วกไปเลย
อ่า ให้เหนื่อยกันไปเลยนะคะ ใช่ส่วนเรื่องกาแฟที่นี่นะคะ
อุ้ยเนสเปรสโซ่เจ้าเก่าเวลาเดิม
Nespresso นะคะแต่เราอะชอบชาที่นี่มาก แองจี้เขาใช้ ที ดับเบิลยู จี
ใช่เพราะว่าที่ล็อบบี้อ่ะมันมีเป็นเหมือนคาเฟ่ ที ดับเบิลยูจี
จริงๆจะบอกว่าอะไรป้าโรงแรมที่สิงคโปร์ที่เป็น ห้า ดาวส่วนใหญ่ใช้ ที ดับเบิลยู จี หมด เพราะ ที ดับเบิลยู จี เป็นชาของสิงคโปร์
อ่าฮ่ะ
อาเพราะนั้นเขาก็เห็นมันจะอุดหนุนกันเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้มินิบาร์
เลิศ
ตู้มินิบาร์จะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ย เออ เล็กๆนะคะ
ตู้เย็นน่ารักจุบจิบแล้วข้างนี้ล่ะข้าง
ใช่น่ารักนะคะพอถัดมาตรงนี้วันนี้เราพักสามคน
ข้างนี้
เอา ไหน
อ๋อ ข้างนี้ก็จะเป็นกับแก้วเกิ
แก้วธรรมดาใช่
ล ใดๆนะ
นะคะ
อ่ะวันนี้เราพักสามคน
ใช่พักสามคนก็จะมี Extra Bed Extra Bed เขา ก็มาเสริมตรงนี้ให้
Extra bed ชอบมากก็คือพอดีเป๊ะ
เป๊ะ
คือแบบ ตรงนี้เป๊ะ ตรงนั้นเป๊ะมากนะคะเออ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้นะคะถัดมาตรงนี้วันนี้เราเลือกเป็นเตียง twin นะคะ ก็คือจะเป็นนี้ทีนี้จะบอกนิดนึงว่าห้องเนี้ยเขาเรียกห้อง Premier Double
Premier Double เนอะ
ซึ่งปกติจะบอกนิดนึงว่าอันนี้มันเป็น room type ที่สองนะ
อ่า
room type แรกจะเป็น Premier ธรรมดา ไม่เห็นอะไรเลยไม่มีวิวเลย
อ่า
room type เนี้ยเป็น Premier Double Harbour View
ก็คือเห็นเป็น Arbor ด้านนู้นเนอะ
นะคะก็จะมีเห็นตรงนี้ harbor ด้านนู้นนะคะ คือต้องมองจากมุมนี้ก็จะเห็นแบบเป็นเขาเรียก มีแบบไกลๆเนาะ
เออ
เออมีแม่น้ำไกลๆนะคะ ก็สวยสวยดีใช้ได้อยู่นะคะ
เลิศสแมนตุน แล้วก็เตียง
ใช่แล้ว ใช่ แต่ว่าเตียงเขาอะคือจริงๆเรารู้สึกว่าเขาใช้แบบเหมือนผ้าดีมาก คือมันมันนุ่มมันนุ่มมากเลยค่ะ มันนุ่ม
เออ แต่เตียงนุ่มจริงแต่เล็กนะคือเขาบอกว่าตอนที่จองมาห้องเนี้ยจริงๆสามารถบรรจุได้สี่คน
มันนุ่มจริง มันนุ่มจริง ใช่ สี่คน
แต่งงมากอยู่ยังไงก่อนหายใจทางเหงือกเหรอ
ต้องเป็นคนแคะอะ
เออ
<laughs>
ก็คือต้องนอนด้วยกันอย่างเหรอหรือยังไง ก็ค่อนข้างสับสนนิดนึงนะ แต่ว่าที่นี่ไม่ชอบเท่าไหร่ตรงนี้ว่าปากกงปากกาเป็นดินสอทำไมก็ลงทุนเลยเธอ
อารมณ์เสีย
ลมเสียนะคะปกติชอบจิกปากกาโรงแรมกลับบ้านไปใช้นะ
<laughs> โอเค
โอเคก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ คุณหุย ฮัลโหล ฮัลโหล มาค่ะทุกคนเราก็อยู่ในห้องนะคะเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม Swiss Hotel
Stamford
Stamford นะคะ Swiss Hotel แบบ
อืม
Swiss Hotel Stamford นะคะ ก็ตอนนี้เข้าอยู่ในห้องแล้ว เก๋มากตรงที่ว่าเรามาถึงนั้นฝนตก หนักมากนะคะ
<chuckles> มาก ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
ก็ครึ้มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกก็ถามว่าเออช่วงนี้มรสุมหรือเปล่าฝนตกบ่อยเหรอเขาบอกอ๋อเปล่าค่ะอยู่มาวันแรกก็ตกวันแรกนี่แหละก็โอเค ก็ต้องขอบคุณสิงคโปร์ที่ต้อนรับเราด้วยความชุ่มฉ่ำนะคะ <laughs> ก็โรงแรมนี้บอกเลยเป็นโรงแรมที่เข้าง่ายมากคือบอกกันยังคุยกันอยู่เลยว่าโชคดีมากๆที่
เช็กอินโรงแรมนี้
เช็คอินโรงแรมนี้ ถ้าไม่งั้นฝนตกอะออกไปก็คือแองจี้จะต้องตายไปแน่ๆเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายอยู่นะคะ
อืม เปียก
ทุกคนก็น่าจะฟังจากเสียงออกนะคะ เออ ก็เลยรู้สึกว่าดีมันตรงที่มันสะดวกมากๆคือมันเดินต่อห้างแบบติดกับห้างเลย
ใช่ค่ะ
คือเข้าห้างมาทะลุห้างมาเลยนะคะ
คือต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่า ถ้าเกิดเรามาจากที่สิงคโปร์ ใช่ไหมคะ ลงสนามบินชางกีปุ๊บเนี่ย เราก็คือขึ้นมันจะมีรถไฟเป็น Train Station เนาะ เราก็ขึ้นรถไฟ
อืม
Train Station เนี่ยมาลงที่ City Hall สถานี City Hall พอ
อืม
City Hall ปุ๊บเนี่ย พอออก City Hall มันจะเชื่อมต่อกับห้าง Raffles City
แต่มันต้องเปลี่ยนสายก่อนนะ มันต้องเป็น
อา ๆแต่
มันต้องไปเปลี่ยนสายที่ทานาเมล่าทานาเมล่าเสร็จเดินข้ามไป
Tanah Merah เออ
แล้วก็มาลงที่ City Hall นะคะแต่ว่าวิธีการนั่งรถไฟของฮ่องกง
ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ของสิงคโปร์เนี่ย มันง่ายมากเพราะว่า
ใช่
มันเล็กเนาะด้วยความที่เมืองเขาเล็ก
มันเล็ก
มันก็เลยแบบนิดเดียว มันก็จะถึงลิงก์กันแล้วนะคะก็ดีเดินทางง่ายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วสะดวกมาก แล้วคือจาก Raffles City ขึ้นมา ก็คือขึ้นมาปุ๊บทะลุโรงแรมเลยอะอืม
ใช่แล้ว Raffles City เนี่ยคือห้างสรรพสินค้านะ คือเราออกมาจากรถไฟฟ้าปุ๊บ เราขึ้นออกประตู A
อืม ค่ะ
ก็จะขึ้นบันไดเลื่อนมาที่ Raffles City จะเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าที่ขายของแบบแบรนด์เนมหน่อย
ใช่
เนาะ แล้วก็จะติดกับโรงแรมเลยนะคะ ดีมากก็ชอบนะคะ แต่ว่าห้องก็เล็กมาก แล้วราคาที่เราจ่ายไปไม่รวมอาหารเช้า
แพงมาก ใช่ค่ะอืม
ใช่ ก็คือไม่รวมอาหารเช้า สสรุปแล้วจ่ายไปเท่าไหร่นะคะวันนี้
จ่ายไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทมั้ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าอันนี้คืออันนี้คือ extra person เออ
เอออ้อไม่ ยังไม่ได้รวม Extra bed ใช่คือถ้า
มี extra bed ด้วย
ถ้ารวม Extra bed เนี่ย วันเนี้ยจ่ายไปประมาณ หมื่นหกหมื่นเจ็ด อะ อืมใช่
เออ
ซึ่งไม่รวม ไม่รวมอาหารเช้าด้วยนะ
ใช
ใช่แล้วอาหารเช้าเนี่ยเราก็ต้อง
่
เขาบอกว่าต้องมาเสียตังค์เพิ่มอีก สามสิบเก้าเหรียญบวก
สามสิบเก้าเหรียญ
ๆ
ก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท คือบวกๆไปพันกว่าแน่นอน
ประมาณ พัน กว่าบาท ก็ราคาเหมือนที่กรุงเทพอะอืมใช่
ใช่ ซึ่งก็แต่แอบคิดว่ามาสิงคโปร์ทั้งทีเนาะ เรามื้อเช้าเดี๋ยวเราไปหาข้างนอกดีกว่านะ อาจจะไม่ได้กินข้าวของโรงแรมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ ก็ประมาณนี้ ห้องถามว่ามันเล็กไหม มันก็เล็กจริง แต่ถามว่าความสะดวกสบายมันก็มีเยอะแล้วก็
เยอะ ใช่
อิงกับค่าครองชีพของสิงคโปร์ก็เข้าใจได้ว่ามันก็คงต้องประมาณนี้แหละ
ใช่ๆ ใช่คือ
เนาะ
ป ประมาณนี้ จะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่า คือเคยมีคนบอกว่าโรงแรม ห้า ดาวอะ ของที่ ที่สิงคโปร์นะคะ standard เลยนะ หมื่นอัปทุกที่
อืมอืม
หมื่นอัปทุกที่เลย Extra bed หนึ่ง คนบ้านเราก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทไหม แต่ Extra bed ที่เนี่ย
อืม
หนึ่ง คนอะประมาณ สี่ พัน คือสามพัน
เออ
กว่าบาทปลายๆเลยเป็น สี่พัน เลยอะ
โอ้ใช่
ใช่ คือแบบ
เราก็อยากจะบอกเลยว่าที่เนี่ยคือถ้าเกิดใครกะจะมาเราไม่เสริม extra bed อะคือมันเป็นแบบว่าอ๋อไอ้ฉันมาสามคนอะจ่ายสองได้ไหมอย่าเสี่ยงดีกว่าเนาะ
อืมกลัวเดี๋ยวโดนจับได้ <chuckles>
เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควร
ใช่ๆๆ
อันนี้ไม่ได้แบบอยากให้คนทำนะ แต่แบบเหมือนบางทีเราแบบว่าไปกับลูกแล้วเราไม่ได้แจ้งเขา
อืม ไม่อยากจ่าย อืม
คือบางทีเราไม่เราไม่ได้ไม่อยากจ่ายแต่เราไม่รู้แล้วเราไม่ได้แจ้งเขาแล้วเขามารู้ที่หลังอะนี่เคยมีประวัติเพื่อนก็คือโดน
อืม ๆใช่ๆ ใช่
extra charge ก็คือเท่ากับ
หนึ่งห้องเลย
หนึ่งห้องเลยก็คือจริงๆเราไม่ได้มีเจตนาจะไม่จ่ายแต่เราก็คิดว่ายังเด็กอยู่แล้วก็เลยไม่ได้แจ้งเขาอะไรอย่างงี้นะคะก็แจ้งดีกว่าแล้วแต่เขาก็เอาของมาให้ครบถ้วนกระบวนความดีนะคะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือที่เนี่ยเช็คอินเก๋มากคือตอ่
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช
นแรกอะเราก็ไปยืนนั่งรอกันอีจินอยู่ดีก็เรียกมานี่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 เช็คอินปกติเวลาเราเช็คอินเราส่งแค่เอกสารไปให้เขา
<chuckles> เป็นเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์เช็กอินอา
ใช่ก็คือเราก็ส่งบัตรประชาชนถ้าอยู่ต่างประเทศก็ใช้พาสปอร์ตใช่ไหม
อืมๆ ใช่ ถูกต้องค่ะ
แต่ทีเนี้ยก็คือเราก็ต้องแหกสองขานตัวเองเดินไปหาเขาเพราะว่าต้องมีการสแกนหน้าค่ะ
ใช่ คือเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนเครื่องที่เหมือนแบบว่าเป็นแบบให้ลูกค้าเช็กอินด้วยตัวเอง
ใช่แล้วเคาน์เตอร์แล้วเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ของเขาเรียกว่าอะไรนะพนักงานอ่ะมันเป็นเหมือนโต๊ะแบบเป็นกลมๆอ่ะแล้วมันก็มีคอมตั้ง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 อะไรอย่างเงี้ยคือ่มันเจ๋งมากเลยมันงงๆนิดนึงแต่ว่าเออดูแบบว่าทันสมัยดีนะคะก็
เออ ใช่ ใช ไม่ แล้วจริง ๆ แอบถามเขานะบอกว่าเนี่ยไอ้เครื่องแบบเนี้ยมันมีที่แบบโรงแรมอื่นบ้างไหม
อืม
เขาบอกไม่ เขาเป็น First Hotel in the Singapore เลย ที่อื่นไม่มี
อืม
มีเฉพาะ Swissotel Stamford เท่านั้น โอ้โฮ
ใช
แบบมัน่เก๋ มันเท่มาก แล้วมันเร็วด้วยนะ
ใช่มันเร็วมากก็คือไปถึงอ่ะพอเขาพาฟังพาสปอร์ตปุ๊บหน้าเราเข้าปุ๊บก็เด้งตึ้งเขียวก็คือแบบเรียบร้อยตรงเหมือนน่าจะลิงก์กับตมด้วยมั้งไม่แน่ใจนะคะก็เข้ามาได้เลยนะคะเออก็ประมาณนี้อยากเล่าให้ฟังเพราะมันเก๋มากนะคะค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะตอนรอบที่แล้วเรามีฮ่องกงซีรีส์ฮ่องกงไปแล้วรอบนี้เราก็จะมีซีรีส์สิงคโปร์กันบ้างนะคะเอาไว้เจอกันนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้า
เออมันเร็วมาก สแกนพาสปอร์ต อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย